สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เราพาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมาเดินงาน
รู้สึกใจเด็กน้อย
เกษตรนะคะ เทศกาลงานเกษตรปี 2567 นะคะ งานเกษตรปีนี้เป็นปีที่ 11 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันเลยค่ะ Let's go นี่ก็วันที่ 19 นะคะ กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ งานก็ผ่านมา 3 วันแล้วนะคะ 16 16 17 18 19 4 วันนะเพื่อน4นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินงานกันวันที่ 19 นะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศในงานคึกคักนะคะตอนเรามาช่วงเช้ามันจะไม่ค่อยคึกคักประมาณนี้นะ ดูคนล้นเลยนะคะสี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศคนนะคะ วันที่ 19 นะคะ นี่นะคะก็จะมี นะคะ ไข่เต่าขนมไข่เต่านายอ้ำนะคะโอเค นะคะ มีไข่ปลาหมึกทอดนะคะ ครับนะครับผม ครับ สับปะรดภูแลดูค่ะคนนะคะ เยอะแยะเลยนะเพื่อนสิ คนล้นเลยนะคะวันนี้ มีเนื้อจระเข้ย่าง เนื้อโคขุนอู้ หากินบ่เนื้อแข่นี่พวกนะ นะคะเพื่อน นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศในงานนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ถุงละร้อยละร้อยนะคะ80 100ก็มีแล้วแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะสี่ว้าว ถังฮูลูก็มีมานะคะ ตัวที่จัดเป็นชุดเป็นชุดไว้นะคะ มี60 80 100นะคะ แล้วแต่ไซส์เลยนะคะ นี่ วันนี้แน่นนะแน่นกว่าเมื่อวานนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ FC นะคะ นี่นะครับเดินนะคะ เอาละครับทำคลิปเกี่ยวกับ งานเกษตรก็คงจะเป็น EP ที่3นะคะ EP นี้นะ คนนะคะคึกคักมากนะคะ นี่สตรอเบอรี่นะคะซี มีปูนด้วย ข้าวหลามแม่ระเบียบ เราเดินงานนะคะวันนี้นะคะ คึกคักนะคะคึกคักมาก
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
นี่คือบรรยากาศตลาด นะคะอาหารงาน เกษตร ครั้งที่ 11 นะคะของม.ราชมงคลนะคะ เนี่ยอาหารมากมายเลยนะคะสิคนเดินเยอะมาก คนเยอะมากเลยนะคะคึกคักมากเลยนะคะ โน่นเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นสมานหมูทอดนะคะ มีหมูทอด เยอะจริงๆนะคะเพื่อนสี เราซื้อไปแล้วปลาหมึกนะเมื่อวาน ราชาปลาหมึก ถังหูลูก20ยำฟรีนะ มาทานมากเลยนะพี่ ไปนะเราเดินต่อนะนี่คือบรรยากาศในตลาดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับมารอบเย็นวันนี้ <laughs> โอเคนะคะ ครับผม ห่อหมกทะเลนะคะ คนเยอะนะคะเพื่อนสิ นี่คือบรรยากาศงาน เกษตร ครั้งที่ 11 นะคะ
ลดราคากันแบบกระหน่ำ
คนเยอะมากนะคะ
กันหลากหลายสวมใส่สบาย
ล้นเลยนะฝั่งนี้นะ
ตั้งแต่เด็กเล็กอายุ1 ขวบจนไปถึงเด็กโตอายุ12 ปีในราคาสุดคุ้มเพียง79 บาท
มะม่วงนะคะน่าทานมากเลยนะคะ พาเดินชมตลาดงานเทศกาลงานเกษตรแฟร์นะคะปี 2000 24 นะคะ ครั้งที่ 11 ของมราชมงคลนะคะ ก็จะมีจุดนี้เดินมาจนฝั่งนี้นะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศนิดนึง ร้านหอยเสียบ 10 บาท ร้านหอยเสียบ ค่ะเพื่อนซีนี่คือ เทศกาลงานเกษตรปี 2024 ครั้งที่ 11 นะคะแถวมราชมงคลนะคะ เราก็เก็บอากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC มาเดินงานเกษตรแฟร์ครั้งที่ 11 นะคะ ค่ะเพื่อน FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเรา บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกัน EP ต่อไปนะคะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ